สบายดีท่านผู้ชมสบายดี มามามากินข้าวพี่น้อง อ่าแซ่บๆนำกัน มื้อนี้อาหารก็ บ่มีหยังพี่น้อง อันนี้แกงอ่ามักเอะพี่น้อง นี่นี่แกงมักเอะ แกงมักเอะใส่อ่าซีนซีนงัวพี่น้อง อืม แกงมักเอะอ่อนพี่น้อง โคตรแซ่บเลย อันนี้ ตำมักแตงพี่น้อง มักแตงอ่ามักแตงกัวเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ตำมักแตง บ่มีหยังพี่น้องมื้อนี้ มามา แซ่บๆนำกันพี่น้อง กินอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า กินคนเดียวคือเก่า พี่น้อง กินกับอ่าธรรมชาติพี่น้องแซ่บ บอกเลยแซ่บ อืม ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อ อืม กินจังใดก็แซ่บพี่น้องก็กินอยู่ไร่อยู่นา บ่าวแสงดาวนี่มักกินแห้งพี่น้อง มักแท้ๆแบบว่าธรรมชาติ กินแบบอ่า บ้านๆเนี่ยพี่น้อง อืม อืม ขาดบ่ได้พี่น้องตัวนี้ ตัวเติมพลังขาดบ่ได้ กินข้าวแล้ว อ่า อืม กินแบบสบายสบายพี่น้องบ้านๆกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง มากินกับธรรมชาติพี่น้อง มักกินข้าวแบบอยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง กินข้าวแซ่บดีพี่น้องกินจังไดก็แซ่บ อืมแกงมะเอิพี่น้อง แกงมะเอิอ่อน ใส่ชิ้นงัวพี่น้อง อืม โคตรมันนะพี่น้อง แซ่บดี อากาศก็เย็นดีพี่น้อง กินอยู่ไร่อยู่นา โอเคพี่น้อง คลิปก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากอาติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย